ไม่เป็นไรเหยียบได้
เฮ้ย
ชิดชิดขวาไว้หน่อยเมื่อกี้ยังเอา Fortuner ออกเลย
มันยาวกว่า
อืม ตอนนี้เราก็ทำไฟกันครับผม โอเคพอกันเดี๋ยวค่อยขยับใหม่ ขัดไฟหล่อๆเลยครับผม โอ้ เงาวับ นี่ใครสนใจติดต่อช่างสายได้ครับผม สายด่วน
รอไปเดินข้างก่อน
รอไปก่อนครับหนึ่งข้าง ข้างนี้ยังข้างนี้เพิ่งขัดเสร็จเดี๋ยว
พอแล้วข้างเดียวพอ
เอาข้างเดียวนะ
ข้างเดียวพอแล้ว
แหลมเลย อัน
มันจะได้ไม่เหมือนกันไง
อันนี้ขัดขัดแล้ว อันนี้ก็
ใส่ปิ้งเลย
ลง ลงน้ำยาครับผมใส่ปิ้งครับ ใครสนใจก็โทรติดต่อได้ครับผมช่างสายบริการดวงละสามพัน ใช่ป่ะ
ซื้อซื้อโค้ใหม่แล้ว
ครับ <laughs> ใส่วิ่ง อันนี้มันเป็นน้ำยาอะไร
เอาแล้วไอ้คนนั้นเนี่ย
เป็น เป็นน้ำยาเคลือบอ๋อเป็นน้ำยาเคลือบครับผม อ้าวแล้วแล้วทำไมมันยังมีไอออกอีกอ่ะ
น้ำมันนี่อยู่ร้อนอยู่
อ๋อยังร้อนอยู่ใช่ไหม อือเป็นไงเดี๋ยว เอาเดี๋ย
ฟังใช่ไหม
เอาอีกฝั่งเลย
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
อัดเลยเดี๋ยว อันนี้ทำข้างละเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย
อ่า
ทดสอบคนแรกอะ
อันนี้หนูหนูลองยา
หลายคันแล้ว
นี่ครับเป็นน้ำยาสีม่วง
ตาปาก
นี่ถ้าสนใจก็ติดต่อช่างสายครับ สายด่วน ตอนนี้กำลังหาเงินแต่งเมียอยู่ครับผม <laughs> ตอนนี้จะทำแพงหน่อยครับผมข้างละข้างละหมื่นห้า ไม่งั้นหาเงินแต่งเมียไม่ทัน <laughs> เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวกลับกลับกล้องแป๊บนึง อือฮึ นี่เห็นมัวมัวนี่นะ กำลังยิงเลยเคลือบเลยครับ เห็นนะใส่ขึ้นเลย มือไม้สั่นต้องเอาเบียร์สักก่อนสักขวดครับผม อือฮึเป็นไงเห็นป่ะ
กี่รอบเนี่ยสาย
รอบเดียว
โอเค
รอบเดียวจบเลย
เออมันไฟใหม่เลยวะ
ใหม่เลยกิ๊กเลยนะ โอ้โหแหลมเลย อ่า นี่ครับจะเริ่มเห็นตาเพชรข้างในแล้วเห็นไหม รอเลย อือหือ แล้วคันนี้มาทำอะไรเนี่ยมาเปลี่ยนวิทยุ Android ครับเก้านิ้ว เอาจริงนะนะเก้านิ้ว
รอก่อนนะ
เราสั่งมาแล้วด้วย
อืม
ก็บอกเอามาลองเอามาลองเอาไม่ลองเอามาเลยละ
ของใหม่ยังไม่ได้ใช้เลย
ใช้ทำไมเรา วิทยุโบราณ
ไอ้มันก็เล่นได้
มันเล่นได้ไอ้นี่มันเป็นจอ
นี่ก็จอ
จอเล่นอะไรได้มั่ง
ก็นี่เนี่ยยังเขาสับนี่แหละ
YouTube เหรอ
ได้เลย
อ๋ออ๋อตัวนี้มีมาแล้วเหรอ
มีทำไปหน่อยดิ
อืม เอาทำยังไงอะก็มันมีมาแล้ว
เข้าไปเป็นนะ
เอา ได้เปล่า ยังไงสายวิ่งไง
โอ้โหสุดยอดครับ
สุดยอดครับผม
งาน
หมดโม
งานดีมีฝีมือ ช่างสายการช่าง
อืมจะลองทำดีแม็กก่อน
นี่ครับพอมันเคลือบออกมันออกวีบเลยนะ อ่ะโฟกัสดูใกล้ๆหน่อยนะ
อยู่ได้กี่ปีกี่เดือนครับช่าง
มันเป็นปีครับ อยู่ที่สถานการณ์ใช้
อ๋อปีหนึ่งครับเป็นปีรับช่างรับประกันปีหนึ่ง
เป็นไงวิ่งเลยไหม
โอ้
ตาเพชรสุดยอด
สุดยอดเลยมันของใหม่เลย
<coughs> เออต้องอย่างนี้ดิน้ำยาไล่ออกมาเออเคลือบ เคลือบเคลือบยางเคลือบยางให้ยางใสแบบนี้ได้ไหม
พูดเล่น
ริบเลยครับงาน
กิ๊บเลยโอ้โห น้ำยาใช้นิดเดียว ไม่นิดอ่ะอืมเป็นไง วิ่งเลยไหมตอนแรก ตอนแรกขุ่น เห็นตาเพชรยันข้างใน เดี๋ยวลองเปิดไฟดูสิ
พึ่งนะจ๊ะ
อ๋ออย่าพึ่ง ห้านาที อ่าฮ่าเป็นไง
ไหนจอดคู่กับสตาร์ด้าข้างนอกก่อน
<coughs> เดี๋ยวไปจอดคู่กับสตาร์ด้าข้างนอกนี้อายเลยเจอไฟเข้าไปนึกว่าไฟซื้อมาใหม่เปล่าหรอกไฟเก่าทำใหม่นี่
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
คนทำ
ใส่กระปา
คันนี้ก็รอใส่เข่าปลาแม็กเวล รอกันครับกำลังลื้อทีละจุด ทางหน้าลื้อแล้ว <laughs> เป็นไง อยากได้อยากได้ติดต่อมาเลยครับผมใครไฟที่มัวครับผมนี่ดูไกลๆนี่เป็นไงใสไหม อ่ะหล่อขึ้นเลย ดูนี่ขายได้คันนี้ขายได้เป็นสิบล้านแล้วทำไฟมาใหม่ ราคาขึ้นทันที <laughs> เนียนเลยครับ อ้าวสายทำไมมันแตกอ่ะ โอ้ทีนี้วิ่งสว่างโล่เลยล่ะ ไม่ต้องกลัว อืม อืออือ สงสงสัยสงสัยทำไมมันใหม่มันใหม่ได้ยังไงสงสัยอยู่ ปกติเห็นเห็นเขาขัด
มันแก้วหรือพลาสติกอ่ะมันพลาสติก
ตอนเป็นแก้วนี่
แก้วไม่แก้วมันไม่เหลืองหรอกพลาสติก
อ๋อ
อันขัดขัดบ้างไหมล่ะคันนี้ขัดบ้างไหมล่ะ
เอาเอาไว้ก่อน
โอ้จะป้ายแดงเลยขัดป้ายแดงมาขัดไฟแล้วเนี่ยป้ายแดง
ไฟข้างล่าง
โอ้ว่าไงเสียใหม่เป็นไงหล่อไหม ขัดไฟใหม่ ขัดแล้วเคลือบน้ำยาเลย เงาวับเลย
ข้าง เพราะมันมีสายไฟให้อยู่แล้ว
ข้าง ข้างละเท่าไหร่ข้างละสี่ร้อย
คู่คู่
อ๋อ
คู่คู่ละประมาณห้าร้อย
คู่อ่าสนใจขัดไฟติดต่อช่างสายได้ครับผม อ่า คู่ละห้าร้อยพิเศษโปรโมชั่น
ทำไมไม่ใส่ไปท็อปให้นะ
เพราะว่าน้ำยาเคลือบมันแพงครับผม
มันจะมันจะดูสวยอีกนะ
อืม นี่อยากหล่อบอกเลย คู่ละห้าร้อยไม่แพงนะครับนี่ดูความใสเมื่อกี้ขุ่นเลยเห็นไหม
ไม่ถ่ายถ่ายรูปยังถ่ายรูปทิ้งไว้ไหม
อืม
ทำไมไม่ถ่ายถ่ายรูปนะถ่ายรูปด้วย
พ่วงไว้ ไม่คันวิ่งแม็กไม่ได้
อืม
ถ่ายไม่ก็ถ่ายรูป
นี่ช่างช่างทำอยู่นี่ครับช่างครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์ พี เอส เลย
อ่าเบอร์พี่ก็ไม่ได้หลับทั้งนอนกันทั้งคืนเลย <laughs> อยากได้ไฟหล่อๆนี่ครับ ติดต่อคนนี้เลยครับช่างสาย
จัดไป
อืม คู่คู่ละห้าร้อยใสวิ่งตามที่เห็นเลยเมื่อกี้ตอนที่ ที่ลองเข้าไปกัดขึ้นมาเป็นไง ใสปิ๊กโอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนไปซื้อมาใหม่เลยอ่ะ ตอนแรกขุ่นขุ่นมากเลย อืม เห็นตาเพชรเห็นอะไรข้างในหมดเลยอ่ะ โอ้ทีนี้วิ่ง สว่างโลแน่ อันนี้ก็รอติดไฟอีก <coughs> ติดไฟวิ่งรอบรอบข้างเป็นหลอด แอล อี ดี เวลาเปิดไฟหรี่ก็จะเป็นเม็ดสีขาวด้านใต้นี้ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวทางนี้ก็จะเป็นสีเหลืองวิ่ง สั่งของมาแล้วอันนี้ เดี๋ยวก็จะจัดการวางแม็กเวล <coughs> แม็กเวล <coughs> ช่วงนี้ช่วงโปรนะครับทำทำแค่สามวันนี้ครับผมคู่ละห้าร้อย แต่ถ้าเกินสามวันไปแล้ว คิดคิดดวงละสองร้อยห้าสิบครับผม
ก็เท่าเดิมนี่หว่า เอ๊ะช่างนี่พูดยังไง
<laughs> พูดพูดให้งง
เออ